คุณผู้ชม Vlog with Pipo อี พี นี้ มาร้านกาแฟกันอีกแล้วจ้ะ วันนี้อยู่กันที่ Sun Secret Cafe and Restaurant อยู่ที่ผาลาดแม่กุ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากบ้านเรานี่เอง เดี๋ยวยังไงวันนี้จะพาไปชมบรรยากาศข้างในกัน อันนี้จะเป็นบรรยากาศด้านนอก เมื่อกี้เราก็แวะเซฮายน้องกระตุยกระต่อยเลี้ยวหนึ่ง ไปเดี๋ยวเราพาขึ้นไปข้างบนกัน ไปเดี๋ยวพาเข้าไปข้างในเปิดประตูไปเลยนะเจอแบบนี้เลยร้านเขาเป็นสีขาวเธอสวยมากเลยเด้อแสงก็สวย วันนี้เปิดวันแรกก็ไปถ่ายกัน มากับเพื่อนนางทัวดี ชูสองนิ้วละหนึ่งบรรยากาศรอบๆร้านอะก็จะประมาณนี้นะข้างในอะมีกงมีกวางนะเธอมีประสงค์ประสาทประสันก็ชอบแหละสีขาวๆว่าเธอมันดูแบบเออมันสวยสไตล์แบบอังกฤษไหมฉันก็ไม่รู้ฉันก็เรียกไม่ถูกอะเออแต่มันสวยอะฉันว่ากลางคืนน่ะน่าจะสวยดูสิก็ร่มรื่นอยู่นะเอาดีๆเออแล้วเขามีที่จอดรถเป็นลานจอดรถของเขาเองนะอยู่เลยลานไปนิดนึงห้องนงห้องน้ำก็มีแยกต่างหากเนี่ยฉันว่าโอเคเลยนะสำหรับใครที่ชอบอะไรแบบสีไม่ฉูดฉาดมากแนะนำร้านนี้ลองมาถ่ายกันดูนะบรรยากาศทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ อี พี หน้าจะพาไปไหนเดี๋ยวรอติดตามกันนะจ๊ะไปละจ้า